รายงาน Emissions Gap หรือช่องว่างการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสหประชาชาติ ที่คาดว่าอุณหภูมิโลกเฉลี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเกือบเกือบ สาม องศาเซลเซียส ถ้าหากไม่ทำอะไรเลยภายในศตวรรษนี้ อาจารย์เสรีมองว่ามีที่มายังไง และคำนวณอย่างไรน่าเชื่อถือขนาดไหนครับ
คืออย่างนี้ครับคุณมนายจะสังเกตเห็นว่า เนื่องจากว่าการประชุม คอป ยี่สิบแปด เนี่ยในปลายเดือนเนี่ยนะครับจะมานะเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย report ต่างๆก็พยายามจะ input เข้าไปใช่ไหมจะ input เข้าไปเพื่อให้ผู้นำโลกเขาตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้น Emission Gap เนี่ยก็เพิ่งประชุมเพิ่งเสร็จ นะก่อนหน้าก็มี Global Stock Take เพิ่งประชุมเสร็จเหมือนกันก่อนหน้า Global Stock ก็คือ World Climate Conference
อืม
นะฮะที่ลาวันดาเนี่ยเพราะฉะนั้นที่คุณมนายถามเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะครับคืออย่างนี้ครับ เขาก็ใช้หลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์หรือเชิงประจักษ์นะฮะเช่นขณะนี้เองมีการปล่อย emission เนี่ยเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นี้แน่นอนว่าเป้าหมายของ ข้อตกลงปารีสเนี่ย นะครับก็คือในอีกเจ็ดปีข้างหน้า สองพันสามสิบ เนี่ย เราจะต้องลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา
ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปหารด้วยเจ็ดเนี่ยก็เท่ากับลดลงปีละเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะแต่อย่างที่ผมบอกอะ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย evidence based หลักฐานมันบอกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง แทนที่จะลดลดเจ็ดลดเจ็ดไงฮะ
อ๋อ
นั่นแสดงให้เห็นว่ามันไปไม่ได้ไงข้อตกลงปารีสไปไม่ได้แล้ว หนึ่งจุดห้า องศาละไม่มีทางแล้ว นะเพราะฉะนั้นมันก็ประเมินล่าสุดเขาบอกว่าจะไปที่สามองศาประมาณ
ครับ
สองจุดเก้า ถึงสามเห็นไหมฮะนี่คือหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ของเขาว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้ก็คือโลกจะเข้าสู่จุดหายนะที่สามองศานะครับ
ครับ
ประมาณนะครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการเร่งการดำเนินการอะไร
ครับ
แล้วปล่อยให้แต่ละปียังเป็นเหมือนเดิม ก็จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นปีละ
ใช่ครับ
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ สามองศาที่เพิ่มขึ้นมีโอกาสเห็นแน่ๆในศตวรรษนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องใช่เลยครับใช่ครับ
ทีนี้ผลที่ตามมาบ้างอาจารย์ฮะ คือปกติแค่เราพูดถึง หนึ่งจุดห้า นี่เราก็กลัวกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดปาเข้าไป
ครับผม
สาม องศาเซลเซียส โลกเราจะเป็นยังไงครับ
ครับก็มีการประเมินนะครับต่อไปนะครับจาก emission gap เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ heat wave หรือ drought ความแห้งแล้งที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงห้า เท่า นะจากปัจจุบันและนั่นหมายความว่าอะไรที่เราเจอ หนึ่งจุดห้า อย่างที่คุณโมนายบอกเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นความถี่มากขึ้นสามเท่า ถึงห้าเท่า เห็นไหมอันนั้นอันแรกนะอันที่สองก็คือ ฝนตกหนักในฤดูฝนและน้ำท่วมหนักเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด ถึงสองเท่า
ครับ
นะอันนี้คือคือเขาประเมินสองตัวสองตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่าแล้งกับท่วมมันจะมาถี่ถี่มากขึ้นเช่นเดียวกับประเทศไทยนี่แหละนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็จะเจอแล้งอุณหภูมิก็จะสูงมากนะครับแน่นอนมันก็ขึ้นกับการจัดการน้ำนะแล้วเดี๋ยวก็จะไปเจอท่วม
ครับ
นะครับ
อืม
อีกสักกี่ปีเนี่ยเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระทบกับอะไรประเทศเกษตรกรรมอย่างเราก็กระทบแน่นอนชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะริมทะเลทั้งหลายแน่นอนหนีไม่พ้นน้ำทะเลสูงขึ้นกรุงเทพมหานครปริมณฑล มันไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็คืออุณหภูมิแตะไปที่ สองถึงสาม องศานะครับ
ครับ แต่ทีนี้อาจารย์ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ทั่วโลกเองก็ให้ความสนใจและพยายามทำตามข้อตกลงปารีสให้ได้
ครับ
แล้วก็ทำมาตั้งแต่ปี ห้าแปด นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เฉลี่ยปีหนึ่ง
ครับ
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยครับ
ครับมันมันทำมันทำกันไม่ได้นะครับเพราะว่า เรามีตกลงแต่ไม่มีบทลงโทษนะครับคุณมนัยคือหมายมันเป็นการพูดง่าย อ่าพอเวลาประชุมกันก็แต่ละประเทศก็ไปขึ้นเวทีก็บอกว่าฉันจะทำอย่างนี้นะจะทำอย่างนี้ความหมายคือจะทำแต่ว่าถ้าท่านไม่ทำตามนั้นฉันก็ไม่โดนอะไรนี่ ถูกไหมฮะไม่มีบทลงโทษอะไรฉันถูกไหมฮะทีนี้แน่นอนเราลองคิดดูว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกตกต่ำอย่างเงี้ย นะฮะคุณมนัยท่านผู้ชมว่าลองคิดดูว่าแล้วใครจะทำล่ะ นะทุกคนก็ต้องใช้ใช้พลังงานที่ต้นทุนต่ำถูกไหมฮะก็คือถ่านหิน
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ่านหินมีการใช้ขึ้นมามากขึ้นถึง
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีที่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะต้นทุนมันต่ำไงคุณจะแข่งขันด้วยราคากับเขาคุณต้องมีต้นทุนต่ำ นะเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นหลักเลยอินเดียจีนเป็นประเทศที่ใช้ถ่านหินมากที่สุดณขณะนี้ตามมาด้วยอินโดนีเซีย
ครับ อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้น เราอยู่ในโลกของการแข่งขันเชิงเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่การปลดแก๊สปล่อยก๊าซจะลดลงเป็นไปไม่ได้นะครับผม
ครับ แต่พอเจอ
ครับผม
อินพุต หรือว่าข้อมูลชุดนี้ของทางสหประชาชาติเข้าไปในมุมอาจารย์เสรีคิดว่าการประชุม คอป ยี่สิบแปด ซึ่งก็จะเริ่มต้นขึ้นสัปดาห์หน้าอยู่แล้ว จะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไงบ้างไหมครับ
ครับคือเราก็เราก็คาดหวังนะฮะตั้งความหวังว่า การเจอกันผู้นำครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะครับปีนี้เป็นปีที่ผู้นำทางพูดง่าย การใช้พลังงานฟอสซิลเลยก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ซาอุดิอาระเบียคือจัดในตะวันออกกลางเพราะฉะนั้น เราก็คาดหวังว่าประเทศเหล่านี้คงจะเห็นแก่โลกบ้างเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ พูดง่ายเป็นซอสของ fossil fuel ไงฟอสเป็นแหล่งพลังงานทางด้านฟอสซิลแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
อ๋อ
เราไปตั้งความหวังมากอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะหลงประเด็นก็คือหมายความว่า อย่างที่คุณมนายบอกว่าคุยกันตั้งนานแล้วไม่รู้เรื่องแล้วเราจะบอกว่าครั้งนี้คุยกันรู้เรื่องอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาเปลี่ยนผ่านนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยหรือประเทศทั้งหลายในโลกเนี่ยครับ
ครับ
โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราก็ต้องหันกลับมาที่ adaptation นะอย่าไปพึ่งพิงว่า mitigation จะไปได้ผล นะต้อง adaptation คือเราต้องกลับมาดูตัวเราว่าเอ๊ะชาวนาเราจะอยู่อย่างไรใช่ไหมเกษตรกรซึ่งจะต้องปลูกข้าวเนี่ยจะอยู่อย่างไรเห็นไหม
อืม ครับ
เนี่ยคือหลักสำคัญเลยตรงเนี้ยเราจะไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพปริมณฑลอย่างไรเนี่ยเราต้องกลับมาดูตัวนี้อย่าไปหวังว่าเขาจะคุยกันรู้เรื่องนะครับผม
ครับ แสดงว่าคือในการประชุมอาจจะไม่ได้ถึงขั้นมีการกำหนดข้อตกลงหรือแม้กระทั่งบทลงโทษอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับผม
เพราะว่าก็คงจะตกลงกันในสาระสำคัญบางอย่างไม่ได้อยู่ดีเหรอฮะ
ครับคือคืออย่างที่คุณนายพูดพูดเลยบอกว่ามันตกลงแต่ฉันไม่ทำฉันก็ไม่มีบทลงโทษอะไรฉันนี่
อืม
ถูกไหมฮะมันไม่มีบทลงโทษอ่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเราไปสู้อำนาจต่อรองสู้กับประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนอย่างอเมริกาเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าเขาเขามีทั้งเทคโนโลยีที่ mitigation แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ adaptation
ครับ
แต่ของเรานี่ไม่มีอะไรเลย ถูกไหม
อ๋อ
mitigation เราก็ต้องอาศัยเขาเพราะเราไม่สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเราเองได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเข้าก็ค่าเทคโนโลยีค่าการเปลี่ยนผ่านมันหลายตังค์มากเห็นไหมผมต้องบอกนะเพราะฉะนั้น
ครับ
adaptation เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของประเทศนะครับ
อืม อย่างที่อาจารย์เสรีบอกไปว่าเรื่องของบทลงโทษเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าทีนี้เองเท่าที่แอนโตนิโอ กูเตเรสให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ ก็ระบุว่ายังมีอีกหนึ่งเงื่อนไขเหมือนกันที่อาจจะทำให้ทั่วโลกนั้นช่วยกันกดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกได้ คือการช่วยเหลือทั้งทางด้านของการเงิน และการถ่ายทอดเรื่องของเทคโนโลยีด้วย จากประเทศพัฒนาแล้วมาสู่ประเทศกำลังพัฒนา ถ้าเป็นเฉพาะในมิตินี้ล่ะอาจารย์ครับ มีโอกาสจะได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจากการประชุม คอป ยี่สิบแปด ไหมครับ
คือเราเราเราก็คงจะเห็นผลยากถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับว่าตามข้อตกลงเนี่ย ปารีสเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการบริจาคเงินให้กับกองทุนเพื่อ mitigation และ adaptation ให้กับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยฮะ แสนล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
นี่ข้อตกลงนะต่อปีนะตอนนี้ไปไม่ถึงเลย ไปได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอันนั้นเรื่อง climate finance เนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่า คุณมนัยลองคิดดูว่าเศรษฐกิจฉันกำลังไม่ดีเนี่ยเศรษฐกิจโลกไม่ดีฉันก็ไม่ดีเพราะประเทศมหาอำนาจเขาก็ต้องบูสต์เศรษฐกิจเขาแล้วเขาจะเงินมาให้เปล่าเหรอ
อ๋อ
ง่ายๆเป็นไปยากมาก นะครับอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ซึ่งอันที่สองอย่างมากที่คุณนายบอกคืออย่างมากก็ฉันจะ transfer เทคโนโลยีให้นะ ค่อยๆ transfer แต่ถามว่าฟรีหรือเปล่าล่ะ มันก็ไม่ได้ฟรีใช่ไหมอยู่ดีเราจะเอารถ
ครับ
อี วี เข้ามาใช้เนี่ยถามว่า เขา transfer เทคโนโลยีให้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ transfer นะพอเราก็เราเป็นแค่โรงประกอบถูกไหมฮะ
ครับ
โรงประกอบรถใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าตั้งแต่เครื่องยนต์เนี่ยเราทำได้หรือเปล่าเขาก็ไม่ได้ transfer ให้
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจึงคาดหวังยากไงคุณมนัยในเชิงของเวลาเราประชุมกับประเทศ กำลังพัฒนาด้วยกันในคณะทำงาน ไอ พี ซี ซี เนี่ยเราก็พยายามจะเน้นว่า ประเทศทั้งหลายจงฟังนะ ไอ พี เขาประกาศเลยว่าอย่าไปพึ่งพิง ด้าน mitigation ด้านลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะว่ามันจะใช้เวลายาวมากในการมันเป็นการต่อรองนะครับต่อรองผลประโยชน์นั่นเองอ่ะ
ครับ
นะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพิงตัวเองเท่าที่จะทำได้ให้เต็มที่ก่อน
ครับผมครับ
อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะฮะ
ถูกต้อง สำคัญที่สุดใช่เลยใช่เลยครับ
อาจารย์มีคำแนะนำเบื้องต้นก่อนไหมด้วยความที่ภัยทางธรรมชาติในอนาคตจะเกิดถี่แล้วก็รุนแรงมากขึ้น สิ่งที่เราควรทำอันดับแรกเพื่อรับมือกับสิ่งเหล่านั้น น่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
ผมคิดว่าเราเนี่ยเรายังขาดเรื่องเงินกองทุนด้าน adaptation ของเรานะ
อืม
คือเราเองเนี่ยแน่นอนกองทุนของโลกเขามีอยู่แต่ว่ามันมีอยู่จำกัดเพราะฉะนั้นเขาก็จะให้มักจะให้กับประเทศที่ที่พูดง่ายประเทศหมู่เกาะนะประเทศฟิลิปปินส์ประเทศในพูดง่ายในแอฟริกาอย่างเงี้ยนะแต่เราขอยากเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องมีบอนด์ตัวนี้ของตัวเองแล้วก็ บอนด์ตัวนี้ของตัวเองเราก็มาให้กับชุมชนที่มันมีความเปราะบางทั้งหลายเนี่ยนะครับให้เขาใช้เงินทุนตัวนี้ให้สร้างให้เขาเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้
ครับ
นะพอเขาเข้มแข็งเนี่ยมันจะตามมาด้วย การอยู่รอดก็คือหมายว่าเขาก็จะมีเช่นยกตัวอย่างเรื่องข้าวเนี่ยนะ
อืม
เราคุณดูนายจะเห็นว่าในสื่อโซเชียลทั้งหลายตอนนี้ออกมาแรงมากเลยนะว่าผลผลิตข้าวของประเทศไทยต่ำมากที่สุด แทบจะในโลกเลยอ่ะ
ครับ
ตอนนี้นะเนี่ยเนี่ยนั้นงานบ้านของรัฐบาลคือทำยังไงให้ชาวนาเขาเข้มแข็งทำผลผลิตให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ จากประมาณสักตอนนี้เขาเขาเขียนว่า
อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะฮะในที่ขณะที่ประเทศจีน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เห็นไหมฮะ
โอ้โห
ความต่างกันนะฮะนั่นหมายว่านี่คือโจทย์เลยว่าถ้าเกษตรกรหรือชาวนามีผลผลิตอย่างนั้นเนี่ยชาวนาก็จะมี
ครับ
รายได้ที่มากขึ้นเขาก็จะเข้มแข็งขึ้นและคนก็จะอยากทำวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เป็นลูกหลานเกษตรกรนะเขาจะหันกลับมาเพราะมันมีรายได้เพิ่มขึ้นไง ใช่ไหมตอนนี้
อืมครับ
ไม่มีเลยนะฮะลูกหลานชาวนาตอนนี้หันกลับไปใช้แรงงานหมดเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เรากังวลนะครับครับผม
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเห็นทางรัฐบาลก็มีนโยบายเรื่องของการออกกรีนบอนด์เหมือนกัน เพื่อจะมาใช้เรื่องนี้ เอาละ
ครับ
แนวทางเนี่ยมาถูกทางแล้ว เหลือเพียงแค่การใช้เงินก็ต้องทำให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ด้วยนะครับอาจารย์
ครับถูกต้องครับใช่ครับครับผม
อาจารย์ฮะ คุณผู้ชมสอบถามเข้ามามาก ตอนนี้ประเทศไทยเราก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ แต่ทีนี้หนาวครั้งนี้จะหนาวนานขนาดไหนและหนาวแค่ไหน
ครับ
หรือว่าจะจบแล้วอาจารย์ เพราะหลายคนรู้สึกว่ามันก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลางเนี่ย หนาวช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว นะครับจากนี้จะไม่มีแล้วนะฮะสามวันเนี่ยคือหนาวเพราะว่าความกดอากาศสูงเข้ามาชั่วคราวแบบนี้เดี๋ยวเขากลับไปนะทีนี้
อะ ครับ
ในภาพเฉลี่ยนะครับเดือนสมมติเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านอาจจะหนาวแค่สามวันนะแต่อีกยี่สิบเจ็ดวันท่านจะอุณหภูมิปกติหรือร้อน
ครับ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นปลายปีหรือต้นปีหน้าก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะความหนาวอาจจะมา สองสาม วันแล้วก็ไปแบบภาพเฉลี่ยแล้ว ถามว่ามันจะไม่หนาวแล้วเพราะอะไรเพราะอุณหภูมิเฉลี่ยของเทพนครนะฮะอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยยี่สิบสององศา คุณวนายแล้วก็ปีนี้เป็นปรากฏการณ์เอลนีโญเข้ามาอุณหภูมิที่โลกเฉลี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
มันยี่ก็ตกประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อุณหภูมิต่ำสุดนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่หนาวแล้วมันไม่หนาวมันกำลังสบายแล้วนะมันจะมาแค่วันสองวันแล้วกลับไปเหมือนเดิม
โอ้โฮ
ในทางกลับกันเวลาเดือนเดือนเมษาอุณหภูมิจะแตะเกินสามสิบห้าองศา
อื้อฮือ
นะปัจจุบันคุณนายทราบไหมว่าจำนวนวันที่อุณหภูมิเกินสามสิบห้าเนี่ยมันมีอยู่ประมาณประมาณสักสิบเจ็ด สิบแปดวันนะเขาบอกจะเพิ่มเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวัน
ต่อเดือนใช่ไหมครับ
ต่อเดือนเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันอย่างไรล่ะสามสิบห้าองศาเดือนนั้นทั้งเดือน
โอ้โฮ
ถูกไหม
ครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไงครับ